เผยสเปค OPPO A ห้าสิบสาม ห้า จี เตรียมเปิดตัวที่จีนเร็วๆนี้ ในราคาเริ่มต้น เจ็ดพันสี่ร้อย บาท เผยสเปค OPPO A ห้าสิบสาม ห้า จี เตรียมเปิดตัวที่จีนเร็วๆนี้ ในราคาเริ่มต้น เจ็ดพันสี่ร้อย บาท ล่าสุดได้มีข้อมูลจากเว็บไซต์ China Telecom โดยมีข้อมูลชื่อโปรโมชั่นของ OPPO A ห้าสิบสาม ห้า จี ที่มีหมายเลขรุ่นว่า พี อี ซี เอ็ม สามสิบ ที่ใช้ชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดสองศูนย์ ของ MediaTek และมี สอง รุ่นความจุให้เลือกคือ รุ่นแรม สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก และรุ่นแรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิกครับ ซึ่งมีดีไซน์ฝาหลังและโมดูลกล้องหลังต่างจากโมเดล สี่ จี นะครับ ส่วนสเปคที่เหลือคาดว่าจะคล้ายกับรายงานการรับรองของเทน่าที่เคยเผยออกมาก่อนหน้านี้ครับ โดยมีตัวเครื่องขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดสอง คูณ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์ คูณ เจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัม หน้าจอแสดงผล หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus สองพันสี่ร้อย คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล ดีไซน์แบบเจาะรู ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity เจ็ดสองศูนย์ บนสถาปัตยกรรมระดับ เจ็ด นาโนเมตร ความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว ที่มีความละเอียด สิบหก ล้าน สอง ล้าน และ สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนมือด้านข้างของตัวเครื่อง ให้แบตเตอรี่มาที่ สามพันเก้าร้อยสี่สิบห้า มิลลิแอมป์ ไม่มีชาร์จเร็วนะครับ ซึ่งน่าจะชาร์จแบบ สิบ วัตต์เท่านั้นครับ ส่วนรุ่นและราคาของ OPPO A ห้าสิบสาม ห้า จี ที่ขายที่ประเทศจีนคาดว่าจะมีตามนี้ครับ รุ่นแรม สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย บาท รุ่นแรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ แปดพันสามร้อย บาทครับ